โอเค วันนี้บ้านกูเองก็อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราจะมาลองทายราคาของขนมญี่ปุ่นที่มีในไทยอ่าเช่นแบบโคอาล่ามาร์ทญี่ปุ่นกับโคอาล่ามาร์ทไทยราคาจะแตกต่างกันยังไงนะอะไรเงี้ยอ่าเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี่ยลองดูแพ็กเกจแล้วก็ลองแบบว่าวิเคราะห์กันว่ามันแตกต่างกับไทยยังไง แล้วเอามาฉีกกินได้ว่าเชี่ยแม่งอร่อยกว่าว่ะแม่งอาจจะแพงกว่า ถ้าใครทายราคาใกล้เคียงของญี่ปุ่นมากที่สุดเนี่ยทายเป็นบาทไทยอ่ะคนที่ใกล้ที่สุดเนี่ยจะได้หนึ่งคะแนน แต่คนที่ทายเลขได้ถูกเป๊ะๆเลยเนี่ยจะได้สามคะแนนอ่าเพราะว่ามันยากมากสมมติเป็นราคาไทยเนี่ยแปลงออกมาแม่งมีสี่หลัก ยี่สิบจุดสองเก้า อะไรเงี้ยนึกออกไหมมึงต้องทายให้มันถูกเป๊ะเลย
เอาแล้วเป็นเยนไม่ได้เหรอ
อ่ะแล้วคำนวณได้ปะ
ได้คำนวณเลย
ราคานี้รวม tax แล้วปะเพราะว่า
เออรวมแล้วประเทศนี้เหมือนเหมือนเขาดีนะ เพราะว่าเขาเขาบอกราคาสินค้าแล้วก็บอกราคา tax ด้วยคือ
เออ
ของไทยมันจะบอกรวม tax มาให้เลย เราจะไม่รู้ไงว่าไอ้ที่เราโดนภาษีไปเท่าไหร่วะแต่ต่างประเทศเนี่ยอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกให้รู้เลยว่าให้มึงเอาไปลบเอาว่าสุดท้ายแล้วมึงเสียภาษีกับสิ่งนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ถือว่าแฟร์นะแต่จะใช้ชีวิตงงๆนิดนึงนะ
แต่ว่าแม่งจะเอาราคาที่ไม่รวม tax อะขึ้นตัวใหญ่
และใหญ่กว่าเออ
เออ เออเออเอออ่าอันนี้เป็นชิ้นแรกเป็นป๊อกกี้อ่าข้างหลังนี่เป็นญี่ปุ่นหมดนะภาษาญี่ปุ่นอ่าแล้วข้างหน้าเหมือนมันจะเป็นแบบญี่ปุ่นของไทยเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งกล่องแล้วก็เข้าข้างในปุ๊บก็เป็นชิ้นชิ้นชิ้นเลยใช่ไหมจะเป็นหนึ่ง
เออ
จะเป็นซองก่อน
ซองเออจะเป็นหนึ่งซองแล้วเป็นชิ้นแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยกูเห็นว่ามันมีแต่แบบนี้นะแล้วเขียนว่าสองแพ็คเออคือจะเป็นสองซองอยู่ในนี้เป็นสองซองเล็กนะคิดว่าอาจจะเป็นซองเล็กกว่าแล้วก็ตัวกล่องเนี่ยดูอาจจะดูพรีเมียมกว่านะเพราะของไทยมันเป็นแบบแกะข้างบนใช่ไหมอ่ามีอะไรอีกที่คิดว่าแบบแตกต่างกับไทย
มี คิว อาร์ code มี
ฝา
คิว อาร์ code มี
ฝา
คิว อาร์ code
ฝาอ้าวเหี้ย
ฝาเออฝาฝาแตกต่างจริงนะฝามันเป็นระบบเปิดแบบนี้ใช่ไหม
อืม
อ่าแล้วอันไหน คิว อาร์ code
ก็มีแอปเขาไง
อ๋อแอป
ของไทยไม่รู้งี้ยัง
แอปป๊อกกี้เหรอที่ไทยไม่มีป่ะอย่างงี้ที่เป็นแบบในกล่องหนึ่งมีสองแพ็คอย่างเงี้ย
เออ น่าจะมีหนึ่งกับแบบเยอะๆไปเลยหลายๆแพ็ค
ใช่ไหมหนึ่งกับเยอะๆไปเลย
อ๋องั้นแปลว่าอาจจะเพราะว่ามันมีสองแพ็คนี่แหละเลยทำฝาแบบนี้เพื่อให้แบบอ่ะเก็บได้
อ่าเราลองมาแกะดูว่ามันเก็บได้จริงเปล่า
อ๋อ
เก็บได้เนี่ย
พับกลับ
อ๋อ
อืมเนี่ยเขามีลิ้น
อ่าเขาไม่เลนนะเลนนะเสียบยังไงวะเก็บยังไงอันไหนมึงลองเก็บดิ
อันนี้น่าจะแบบเนี่ยก็เวลาปิดอ่ะก็น่าจะแบบ อย่างเงี้ย
ดันเข้าไปสิใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแค่ยัดเข้าไปใช่
ก็ดันใส่เข้าไปได้ ก็เก็บอย่างนี้ก็ได้
อ๋อ
อ๋อ อ๋ออันเนี้ยฉลาด
เออว่ะ
อ๋อคือถ้าเป็นของไทยอ่ะมันกินหมดแล้วหมดเลยแต่นี้มันแบบถ้าแกะไปแล้วปุ๊บก็แค่ยัดเข้าไปอย่างนี้ไม่ว่าจะเอาเข้าออกลายมันก็ยังอยู่ถือว่าดีไซน์มาน่ารักกว่าเฮ้ยซองข้างในไม่เหมือนนะของไทยมันจะเป็นแบบสีเงินเงินใช่ป่ะ
ได้แบบ
คิดว่าเพราะของไทยอาจจะลดต้นทุน
นี่แล้วเขา
อ่า
เพราะว่าของไทยอาจจะถูกกว่า
ป๊อกกี้หนึ่งกล่องเนี่ยของไทยเนี่ยห่อใหญ่ห่อเดียวนะแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยแยกเป็นสองห่อเล็กข้างหลังมีเป็นแบบว่าอินโฟกราฟิกให้ดูด้วยว่าแกะยังไงอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่ามัน craft กว่านะเฮ้ยแต่ความเจ๋งคือวิธีการแกะมันแกะจากด้านหลังได้นะมันมันมีแกะข้างบนแล้วก็แบบมีแกะด้านตรงนี้ได้ด้วยอ่านะ
โอ้
เออไม่รู้ว่าแกะได้สองที่ไปทำไมเหมือนกัน
แต่คิดว่าที่ต่างหลักๆอะแป้งอะมันไม่เหมือนที่ไทยตรงที่แป้งที่ไทยอะมันจะหยาบและร่วนกว่า
เอ้ยแต่กูรู้สึกว่าช็อกโกแลตเนี่ยแหละไม่เหมือน
อ่ะลองมาทายไหมป๊อกกี้ไทยมูลค่ายี่สิบเอ็ดบาทอ่ะลองทายเป็นราคาไทยนะป๊อกกี้ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเทียบเป็นบาทไทยจะเท่ากับกี่บาท
กูทายแล้วกันกูทายหนึ่ง
อันอันนี้คือแอปอะไร
หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเยนแต่ว่าแปลเป็นเงินไทยเนี่ยสี่สิบเจ็ดจุดแปดสามบาท
เชี่ยเอาเป็นไปได้นะ
อ่ะกูเดาว่าน่าจะร้อยสามแปดเออเพราะส่วนใหญ่ของหนมหนมอ่ะไม่รู้ว่ากูเห็นว่ามันลงท้ายด้วยแปดเยอะอ๋อแต่มันต้องรวมภาษีด้วยใช่ปะ
อืม
ต้องรวม tax ด้วย
สามสิบหกจุดเก้าห้า
สี่เก้าจุดสามหนึ่ง
อ่า อามาเฉลยครับป๊อกกี้นะรวม tax แล้วหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เยนหรือ สี่สิบห้าจุดห้าเจ็ด บาทครับ ถ้ากับมึงได้ฮะเพราะ <laughs> วันนี้มันมาเอาชนะนะ
กูบอกแล้วกู
เฮ้ยแต่ใกล้เคียงมากเลยนะแต่กี้มึงสี่สิบเจ็ดใช่ป่ะสี่สิบเจ็ดจุดเก้า
คำนวณ ใช่ กูทายไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเยนไงสุดท้ายมันร้อยแปดสิบสี่
อืม อืม
แล้วก็คาดเดาว่ามันน่าจะไม่รวม tax อะร้อยหกสิบกว่าเยน
เฮ้ยใกล้เคียงมากต่อมาคือโคอาล่ามาร์ชอ่าอันนี้คือรสอะไรวะ white choc เหรอ
รสช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเนี่ย
ช็อกโกแลตใช่ไหมแพ็กเกจมันไม่เหมือนไทยนะของไทยมันจะเป็นเขียวล้วนใช่ไหม
ของไทยเขาจะปูไม่ปูพื้นเขียวอันนี้เขาปูพื้นขาว
อืม อ่านะดูใน shelf แล้วมันก็มีแต่สีนี้นะไม่รู้ว่าเขาเป็นลายนี้ไปเลยหรือเปล่าที่เป็นรสรสดั้งเดิมอ่ะอ่ามาลองแกะกันดูนะครับอันนี้ข้างบนน่าจะเหมือนกันมั้ง
เออเหมือนกัน
ใช่ไหมแกะอย่างนี้เหมือนกัน
อุ้ยมีอะไรด้วยอ่ะ
เป็นที่ปิดไงแบบ
ไว้เก็บจ้ะ
เอาไว้เก็บ
เนี่ยคือกดตรงนี้ลงไปแล้วก็อันนี้ล็อกเข้าไป
ก็ขัน
อ๋อเออว่ะนี่ไงคือของญี่ปุ่นเนี่ยดีไซน์ packaging อ่ะจะชอบดีไซน์มาให้มันแบบหวือหวากว่านะของไทยแกะแล้วแกะเลยของญี่ปุ่นมันมันทำกระดาษเข้ามาแบบเสียบนี้ปุ๊บแล้วล็อกซึ่งล็อกไปได้ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
คือที่ญี่ปุ่นอ่ะจะสังเกตว่าจะไม่ค่อยมีถังขยะทั่วไปเท่าไหร่ส่วนใหญ่เขาจะให้แบบเอาขยะใส่กระเป๋ากลับบ้านไปทิ้งซะเวลามันเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเก็บง่ายไงมันจะไม่หกเลยเทอะในกระเป๋า
อ่า สภาพแวดล้อมแบบไหนของมันก็ develop ไปให้แบบฟังก์ชันคนอ่ะนะอ่าตัวซองข้างในเป็นซองสีเงินเหมือนกันแต่ว่าของไทยมันจะไม่ได้เป็นลวดลายสีเหลืองอย่างงี้ป่ะนี่มีมีตาแบบตาหวานอะไรอย่างงี้ด้วยเหมือนมันจะมีลวดลาย
ของไทยก็ไม่ได้คล้ายๆอย่างเงี้ยหรอวะ
จำไม่ได้ว่ะ
เออแต่ก็อาจจะมีปะ
มาลองฉีกดูนะ เปิด คือถ้าเด็กเกี้ยรสชาติช็อกโกแลตมันแตกต่างกันนะอันนี้ก็น่าจะแตกต่างนะอ่ะลองลองเอาไปกินกัน
มันเป็นสินค้าที่แบบว่าข้างหน้าดูน่ารักนะแต่ข้างในมันแอบดูน่ากลัวด้วย
อืมอันนี้กูว่ารสชาติเหมือนกัน เหมือนเป๊ะเลย
ไม่รู้ไม่เคยกิน
อ้าว โคอาล่ามาร์ทไทยราคายี่สิบบาท
อ่ะกูก่อนก็ได้กูทายว่าราคา
ไทย
ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด บาท
ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเจ็ดบาท
เพราะกูจำราคาได้คือกูจำได้แค่ราคาป้ายใหญ่อะเออแต่แท็กอะกี่เท่าไหร่ไม่รู้ใช่
กูบอกแท็กให้ละยี่สิบเก้าจุดสามเก้า
อ่า ยี่สิบเก้าจุดสามเก้าอือ
ของฉันยี่แปดจุดแปดเก้า
เพราะว่าไอ้วิภูบอกว่ามันขนมชอบลงท้ายด้วยแปดแล้วราคามันน่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยแปดเยนแล้วทีเนี้ยบวกเข้าไปสิบเยนเพราะว่าส่วนใหญ่อะมันจะบวกประมาณนั้นเพราะฉะนั้นร้อยสิบแปดเยนชัวร์
อืม ขอเฉลยนะครับราคาญี่ปุ่นเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเยน
ร้อยสิบแปดเยนชัวร์
แต่พอแปลงเป็นบาทไทย ยี่สิบแปดจุดเก้าแปด แต่กี้แม่งตอบ ยี่สิบแปดจุดแปดเก้า ไอออยได้ออยได้หนึ่งคะแนนนะส่วนคนนี้บอกว่ากูจำราคาได้กูเพิ่งไปดูมา <laughs> นี่ของออยถ้าตะกี้ซื้อหวยใต้ดินนี่คือแบบได้แล้วเออเพราะตะกี้มันเก้าแปดมันบอกมันตอบแปดเก้า
ไม่อันนี้คือมันได้เพราะมันไม่ซื้อไงถ้ามันซื้อมันก็ไม่ได้หวยอ่ะ
อืมเอามาอันต่อไปนะเนชชินรสต้มยำกุ้ง
อืม
เออซึ่งอันเนี้ยแพ็กเกจแตกต่างมากคือของไทยอ่ะมีนิชชินรสต้มยำกุ้งแล้วแม่งเป็นแพ็กเกจสีแดงเถือกเลยแต่พอเป็น
อ๋อที่มันจะเป็นขาวแดง
เออ
น้ำเงิน
ใช่ใช่
เนี่ยมีธงชาติไทยด้วย นะ
อืม
เออนี่ตรงนี้มีคนไทยโบกธงไทยด้วยเฮียคือแพ็กเกจไทยไม่น่าจะมีคนไทยโบกธงไทยพอของไทยเนี่ยแพ็กเกจมันจะเป็นสีแดงใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยรสต้มยำกุ้งกลายเป็นสีเอ่อสีม่วงซะงั้นนะเออคนไทยเนี่ยอาจจะไปมองที่แบบความเผ็ดร้อนก็เลยแบบใส่สีแดงแต่พอเป็นคนญี่ปุ่นปุ๊บไปมองเรื่องอัตลักษณ์คนไทยเขาอาจจะรู้สึกว่าลายผ้าไหมไทยสีม่วงเนี่ยเด็ดก็เลยแบบอ่ะถ้านึกถึงคนไทยงั้นก็ต้องเป็นแบบม่วงทองแล้วกันกูว่ารสชาติน่าจะแตกต่างกันแต่ว่าเสียใจด้วยไม่มีโอกาสได้กิน
เฮ้ยมันมีไอ้ที่เปิดสองสองฝั่งอ่ะ
เออว่ะเออทำไมต้องมีที่เปิดสองฝั่งวะกูว่า mechanic ข้างในมันอาจจะเป็นแบบข้างนึงข้างนึงใส่น้ำไปข้างนึงใส่เส้นอะไรอย่างงี้หรือเปล่า อ้าวก็โบนี่แล้วเปิดได้สองที่ทำไมวะ
คิดว่าน่าจะอย่างนี้มากกว่าเปิดครึ่งหนึ่งเพื่อใส่น้ำแล้วทีนี้พอจะกินค่อยเปิดอีกครึ่งหนึ่ง
อืม อือฮึ อา
จะได้ง่าย่ไงถ้าของไทยคือมึงต้องแบบคว้านแบบ
อืม อ่าคือเขาคิดแบบคิดลงลึกมากนะ
เฮ้ยมีกุ้งด้วยเนี่ย
เฮ้ยแต่กุ้งใหญ่กว่าไทยนะคือของของไทยเนี่ยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไทยไม่มีกุ้งใหญ่ขนาดนี้นะโอเคอ่ะเรามาทายราคาไหมราคาไทยเนี่ยแค่สิบห้าบาทต่อถ้วยหนึ่งแต่ว่าวัตถุดิบมันอาจจะหาง่ายหรือเปล่า
กูว่ามันน่าจะราคาแบบว่าประมาณข้าวปั้นที่ถูกที่สุดหรือไม่ก็ไม่เกินข้าวปั้นเพราะไม่งั้นคนก็ไปซื้อข้าวปั้นก็ได้ถูกไหมแต่มันจะราคาพอๆกับขนมเลย
ฉันเอายี่สิบเก้าจุดสามเก้า
อ่ะกูเอาร้อยห้าสิบเยนสามเจ็ดจุดสอง
เอาละเอาละ
เดี๋ยวถ้ากูสี่เก้ามึงก็หากูปาดมึงอีกสี่แปดได้สามหกจุดแปดเจ็ด
ราคานิชชินนะครับสองร้อยห้าสิบสี่เยนหรือบาทไทย หกสิบสองจุดแปดแปด บาท
เอ้ยพูดได้
กูคิดไว้อยู่แล้วว่ามันจะต้องแพงเพราะว่ามันมันโชว์ความเป็นแบบก็ ของของต่างประเทศอะถ้าเทียบกับแบบญี่ปุ่นอะมันก็คือของต่างประเทศใช่
Thailand Thailand อ่า
กำแพงของมึงคือร้อยห้าสิบเยน
อ่าใช่แล้ว
ซึ่งราคาจริงสองร้อยห้าสิบกว่า
อ่าใช่แล้ว
อันต่อมาอันคือ KitKat ที่เป็นบาร์นะอ่าแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยกูดูแล้วเหมือนแบบเวเฟอร์ปักกิ่งเลยว่ะเพราะเพราะมันเป็นสีแดงแล้วแบบมันมีฟอนต์แบบฟอนต์เอเชียเอเชียแม่งหน้าตามันดูถูกลงยังไงก็ไม่รู้อะ KitKat
เออเอออันนี้ของไทยดูแพงกว่า
เออนะแล้วก็เขาใช้สีทองด้วยแบบแดงกับทองมันดูจีนอ่ะของไทยอ่ะมันมันจะไม่ใช่สีทองมันจะเป็นกรอบสีน้ำเงินเออแล้วจะไม่ได้เขียนว่าบาร์ด้วย
ชังกี้
คือ อ่า KitKat Chunky แต่ว่าจะเป็นกรอบสีน้ำเงินก็คือน้ำเงินแดงจะดูเท่ๆกว่าไงอันนี้เขียนว่าบาร์แล้วเป็นแดงทองมันจะให้ความรู้สึกแบบจีนเหมือนอยากจะให้ดูพรีเมียมแต่ว่าจะดูจีนๆหน่อยอ่ะเอออ่ะลองลองเอาไปแกะกินกัน
อ๋อ
KitKat เนี่ยในญี่ปุ่นดังมากเพราะว่ามันพ้องเสียง
คิดโตแคตโต
เออแบบคิดโตแคตโตเหมือนแบบเป็นพ้องเสียงกับการสอบแล้วแบบให้สอบติดสู้ๆนะอะไรประมาณนั้นอ่ะ
งั้นเดี๋ยวของไทยต้องเปลี่ยนชื่อเป็นแกดแพดแทน
เออ อ่าเอาไอเดียดีแต่เดี๋ยวนี้เขาเขาเปลี่ยนเป็น G-Cap พี่อะไรกันแล้ว GAT PAT นี่คือแบบแก่มากนะอ่ะลองมาชิมดูนะแต่ KitKat เนี่ยมันดังญี่ปุ่นมากๆจนแบบมีรสเยอะกว่าประเทศอื่นด้วยซ้ำเพราะนั้นกูคิดว่าเผลอๆรสชาติ KitKat ญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะเป็น main ที่ทำให้ประเทศอื่นตามด้วยซ้ำไปหรือเปล่านะ เหมือนเลยเหมือน KitKat ปกติอ้าวราคาไทยแท่งเนี้ยยี่สิบเจ็ดบาท ราคาญี่ปุ่นล่ะ
อ่างั้นกูก่อนอ่ะสามสิบหกจุดหกสองบาท
อืม
ของกูสามเจ็ดจุดสองหนึ่ง
อืม
ยี่สิบเก้าจุดหกสี่
เฉลยครับ ของญี่ปุ่นเนี่ยราคา หนึ่งร้อยสิบแปด เยน หรือ ยี่สิบเก้าจุดสองหนึ่ง บาท ไอออยได้
อ่ะแล้วคือกูได้ป่ะ
มึงไม่ได้ มึงทาย
ไม่ได้ดิ
มึงทายทศนิยม
อ้าวแต่กู กูก็ได้ครึ่งหลังไง
แต่ครึ่งหลังมันเป็นเศษไม่ถึงหนึ่งบาท
อ๋อ
ไอ้สัส แต่ราคาถือว่าโดดขึ้นน้อยมากนะ นิชชินเนี่ยบวกไปสี่เท่าอย่างงี้ป๊อกกี้เนี่ยบวกไปหนึ่งเท่า
ขายด้วย อุ้ย
แต่อย่างส่วนคิทแคทเนี่ยบวกไปแค่สองบาทเอง เออ ถือว่าแบบห่างกับไทยน้อยมาก อันนี้จุ๊บจุ๊บ อันนี้ของนอกแน่ๆ ดีไซน์ภายนอกเนี่ยคิดว่าเหมือนกัน แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่มันมีภาษาญี่ปุ่นขอบขอบเต็มเลย
อืม
นะ ของไทยมีเขียนไหม
แต่ของไทยคือน่าจะเล็กมากๆเพราะว่ามันจะเป็นแบบเป็นปืดอ่ะ
อืม อืม
เป็นปืดตามสไตล์ไทยแต่ว่าแปะลงไปในแพ็กเกจที่มันน้อยมาก
อืมเพราะปกติ product เนี่ยมันมีข้อกฎหมายว่าต้องแบบต้องเขียนอะไรบ้างอะไรเงี้ยส่วนผสมหรือ blah blah มวลน้ำหนักอะไรเงี้ย อันนี้เขาก็จำเป็นต้องเขียนนะ ก็เลยไปเขียนบนซองแล้วก็ม้วนกับลูกอมอย่างนี้เลยนะอ่ะลองแกะไหม
อันนี้ที่อยู่
ลองแกะแล้วอมกันคนละทีเงี้ยเหรอ
กำลังคิดถึงที่ว่าต้องกินเลย
เอาให้ให้คนหนึ่งพิสูจน์ก็ได้ว่ารสชาติต่างกันไหมอ่ะใครเคยกินจุ๊บจุ๊บรสนี้มั่งมึงเคยอ่ะงั้นงั้นให้มึงเป็นคนวิจารณ์ดีกว่าให้หนึ่งเดียวที่เคยกินอ่ะเอาไปอม เหมือนไทยไหม
เหมือนเดะ
เหมือนเดะ
อืม
อ่า
เอางี้ก็ลองลองลองให้มันอย่างงี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> จุ๊บจุ๊บไทยเนี่ยมูลค่าหกบาทนะของญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีอะไรต่ำกว่าร้อยเยนคิดว่านี้จะต่ำกว่าร้อยเยนไหมหกบาทนี้ไม่ถึงห้าสิบเยนเลยนะ
โหอันนี้แม่งแบบ
สิบ
แบงค์สุด
สิบหกจุดเก้าสี่
สิบหกจุดเก้าสี่อันนี้คือมั่วเลขเลย
ของกูเดาว่า <clears throat> ร้อยเจ็ดเยนหรือว่ายี่สิบหกจุดหกสิบบาท
มึงก็ยังเชื่อว่ามันต้องแพงกว่าหนึ่งร้อยเยน
ใช่เพราะว่ายังไม่เคยเห็นของอันนี้บวกแท็กแล้วนะตอนราคาเริ่มต้นอ่ะเก้าสิบเก้าเยน
อืม อืม
เพราะกูเห็นเลขนี้บ่อยมากถ้าเกิดมันจะถูกกว่ามันต้องถูกเป็นแบบนี้แหละแล้วพอบวกมาแล้วอาจจะแบบประมาณร้อยนิดนิดอะไรเงี้ย
อืม
ๆอ่าของกูยี่แปดจุดเจ็ดเจ็ด
บาทเท่ากี่เยน
ร้อยสิบหก
อ๋อเพราะมึงคิดว่าร้อยแปดเยนคือราคา
อ๋อ
เออกูว่าน่าจะเป็นเท่าน้ำเปล่าอ่ะ
ข้างบน
สองคนนี้มองว่ามันต้องเกินร้อยเยนอยู่ดีแต่ออยมองว่าน่าจะต่ำกว่าร้อยเยนนะอ้าวเฉลยครับสี่สิบสามเยนหรือ
อืม
สิบจุดหกห้า บาท อ่าออยได้อีกแล้วโห
มันมีของที่ต่ำกว่าร้อยเยนด้วยเหรอ
มันมีของที่ต่ำกว่าร้อยเยนนะมีของที่ต่ำกว่าร้อยเยน
มีของที่ต่ำกว่าร้อยเยนนะ
อันนี้มันมีกี่ข้อนะมีเก้า
เอ่อ
อ้าว
ข้อ
มี
รู้ได้
ตอนนี้ผ่านไปห้า
เก้าข้อ
ไงอ่ะ
ข้อ
ผ่านไปแล้วห้าข้อ
รู้ได้ไง
ของต่อมาครับ
เฮ้ยอันนี้สวยนะ
เฮ้ยอันนี้ดูดีอ่ะ
นะ โคลอนในไทยเนี่ยแพ็กเกจจะดูเชยเชยแบบเชยเชยเลยอะแต่โคลอนญี่ปุ่นนี่คือดูพรีเมียมเลยนะเพราะว่าเขาเป็นฐานกำลังผลิตหลักมั้งโคลอนไทยเนี่ยเดี๋ยวขึ้นสีให้ดูมันจะแบบสีมันจะเป็นแบบชมพูแป๋นเหลืองแป๋นนะแล้วก็ข้างบนมันจะเปลี่ยนมันจะเป็นแบบว่าช็อกโกแลตโคลอนสตรอเบอรี่โคลอนแล้วก็มันจะมีครีมโคลอนเนี่ยของไทยอ่ะที่เขียนครีมโคลอนจะเป็นกล่องสีเหลืองแล้วก็จะเป็นรสครีมข้างในจะเป็นสีขาวแต่ของโคลอนญี่ปุ่นเนี่ยเขียนว่าครีมโคลอนแต่แม่งเป็นช็อกโกแลตกูเลยไม่รู้ว่ายังไง
หรือแปลว่ามันใช้คำว่าครีมนั่นแหละเป็นแทนไส้มันและเดี๋ยวใช้บอกรสด้วยอาจจะภาษาญี่ปุ่นตรงนี้หรือเปล่า
ก็ อืมเฮ้ยแต่ว่าความเจ๋งคือวิธีการแกะมันเยอะมากเลยนะดูดิแกะมุมไหนก็ได้เลยคือถ้าเป็นตรงเนี้ยก็จะเป็นกล่องแนวนอนเหมือนทิชชู่ใช่ไหมอ่ะแต่ถ้าแกะตรงนี้ก็จะเป็นกล่องแนวตั้ง เขาดูใส่ใจ packaging มากแปลว่าคิดว่าไงเรื่องเรื่องราคา
ตอนนี้กินเหมือนนักเก็ตก็แบบว่า
ดูข้างในดิกล่องข้าง
เอาไว้ขาย
กล่องข้างในยังเป็นแบบสีม่วงสีน้ำตาลเข้มซองข้างในก็แบบน้ำตาลดูแพงกว่านะดูพรีเมียมเลยของไทยเนี่ยราคาสิบหกบาทเท่านั้นเองแต่ซองข้างในไม่ใช่แบบนี้แน่ๆนะอันนี้มันมีความแบบใส่
อืม
pattern ที่มันดูหรูๆด้วยเออของไทยน่าจะเป็นซองสีเงินกูว่าซอง
อันนี้ก็คือแบบแกะอย่างนี้เหมือนป๊อกกี้
อ่า หูเอออันนี้ก็แกะได้สอง
อ๋อหรือว่าเพราะว่ามันมาจาก
กูริโกะมัน
อืมกูริโกะเหมือนกันนะเที่ยดูดีว่ะเนี่ยเราก็แกะตามตามวงลูกศรเขา
เอ่อแบรนด์เดียวกัน
แล้วก็ไปใส่ในตรงนั้นแล้วทีนี้มันก็จะแบบเป็นกล่องเพื่อแบบว่า
เอ
อ๋อ
อ เออเอ้ยดูดีว่ะนะก็จะกลายจะกลายเป็นอย่างนี้เลย
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญ
อ่าผู้เชี่ยวชาญ
เราก็เลยไม่เหมือน
ไม่เหมือนแต่มีความคล้ายๆอยู่
ลองมาทายดูโคลอนไทยเนี่ยราคาสิบหกบาท
ของกูห้าห้าจุดเจ็ด
ห้าสิบห้าจุดเจ็ดบาท
อืม
ของกูสี่สิบเจ็ดจุดแปดสาม
สิบเจ็ดจุดแปดสาม
ร้อยเก้าสิบสองเยน
ของฉันสี่สิบเก้าจุดสามหนึ่งบาท
เฉลย
โคลอนไทยสิบหกบาทราคาญี่ปุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดห้าสอง เยนหรือ สามสิบแปดจุดห้าศูนย์ บาทไอไทม์ได้
อ้าว
มึงไปห้าห้ามันสามแปดเองสัตว์
ตามมา
อ่าตามมาแล้ว
อยากชนะ
อะไรนะตอนออยสามคะแนนไทม์สองคะแนนวิภูหนึ่งคะแนน
ไอตอนนี้เหลืออีกสามแต้มมึงยังมีสิทธิ์
เฮ้ยรู้แล้วถ้ามึงอยากชนะใช่ไหมกูจะปาดคะแนนมันสมมติมันมันคิดเท่าไหร่กูก็จะแบบ
ปาดนิดนึง
ปาดนิดนึง
อ่า
เพื่อให้มันมีโอกาสไม่ได้แต่มึงต้องเอาเอาตัวรอดด้วยด้วยตัวเองนะ
เดียว
ประกบปะล่ะ
อืม
เฮ้ยโอ้เออ
ประกบเลขเดียวอะแบบ
เออว่ะไอ้นี่น่าสนใจ
อ่าน่าสนใจน่าสนใจ
<laughs> ไม่มึงก็กูอะได้คะแนนแต่ออยไม่ได้แน่นอน
อ่าได้ลองลองข้อหนึ่ง
อันนี้นะครับ
ชิ้นต่อไปครับ
ก็คือเมนทอสนะครับ
อันนี้ออยทายเลย เออตกลงแล้วปาดแน่นอน
มันไม่ได้ไหมทำตัวแบบเนี้ย
ไม่ลอง
ของไทยเมนทอสเนี่ยสิบบาทกลมๆ
ของฉันเอาสิบแปดจุดสิบแปดบาท
อืม
ของกูเอานี่สิบแปดจุดสิบเจ็ดบาท
อืม
งั้นกูสิบแปดจุดสิบเก้า
อืม อยู่ตรงกลางนะ
<laughs> เอามึงก็มีโอกาสได้สามคะแนนถ้ามันเป๊ะไง
ก็เลยนะเมนทอสราคาญี่ปุ่นเนี่ย หนึ่งร้อยสิบแปดจุดแปดศูนย์ เยนหรือ ยี่สิบเก้าจุดสี่หนึ่ง บาท
อืมมึงกูได้
ถ้า ของมึงตอบ สิบแปดจุดสิบเก้า
อ๋อ
อ่า
แต่อันนี้ร้อนแล้ว
ต่อมาครับท็อปโป้ประเทศไทยท็อปโป้เนี่ยจะดูแบบไม่ค่อยนิยมเพราะว่าโลโก้เนี่ยเขาเป็นวงกลมไงแล้วแล้วท็อปโป้ไทยเนี่ยเลยเลยพยายามแกะฟอนต์แล้วเลยใช้ฟอนต์หัวกลมพอเป็นฟอนต์หัวกลมเมื่อไหร่ปุ๊บประเทศไทยแม่งกลายเป็นดูแบบเฮ้ยแพ็กเกจดูเฉยๆไม่ซื้อดีกว่า
เนี่ยญี่ปุ่นเขาชอบมีแบบตัวอะไรเงี้ยเป็นอินโฟกราฟิกเยอะนะ
เออนะเป็น
อ๋อ
เอาตัวขนมมาเป็นมัสคอตไปเลยนะยืนเป็นแท่งๆอย่างนี้เลยตลกดีนะเป็นของที่แกะจากด้านหลังนะอ๋อนี่พอแกะแล้วออกไปเลยนะอ่าอันนี้เหมือนป๊อกกี้เลยนะก็คือข้างในเนี่ยมีสองห่อเหมือนกันไม่เคยซื้อท็อปโป้กินว่ะไม่รู้ว่าข้างในเป็นแบบนี้ไหม
น่าจะเหมือนเดิมนะ
ไม่แน่ใจออยเคยซื้อใช่ไหมแล้วเป็นซองสีน้ำตาลเหมือนกันไหม ไม่รู้จำไม่ได้
ไม่แล้วเป็นสองห่ออย่างงี้ปะ
แต่เป็นสองห่อใช่
อืม
อ๋อของท็อปโป้ไทยก็เป็นสองห่อ
ใช่
อ๋อตรงนี้มันชี้อะไรวะไม่เห็นมีรอยปะอะไรอ๋อมันฉีกได้อ่า
อ๋อโดยที่ไม่ต้องตัด
คือ เนื้อกระดาษตรงเนี้ยมันเป็นเนื้อกระดาษแบบว่าไม่จำเป็นต้องมีรอยแหว่งก็ฉีกได้เลย เนี่ยมันเป็นกระดาษที่แบบฉีกง่ายคือสร้างสร้างขึ้นมาเพื่อให้ฉีกง่ายเลยโดยเฉพาะ
ขอลอง อ่า
เฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่ช็อกโกแลตเลยเหรอมันอยู่ข้างในเหรอ
อยู่ข้างใน
อ่า
ก็เป็นป๊อกกี้อีก multiverse หนึ่งคือถ้าเป็นป๊อกกี้เนี่ยช็อกโกแลตข้างนอกแป้งข้างในอันนี้เป็นแป้งข้างนอกช็อกโกแลตข้างในท็อปโป้ราคาไทยยี่สิบสองบาท
สี่สิบเจ็ดจุดสี่สิบเจ็ดบาท
ครั้งนี้ไม่ต้องแบบคำนวณแล้ว
มั่วอะไรเฮียโยนไอ้สัตว์
เออเหนื่อยแล้วเฮีย
สี่สิบเก้าจุดสามหนึ่งบาท
สี่เก้าสี่เจ็ดเอางั้นกูห้าห้าแล้วกันห้าสิบห้า
แพ้ เฮียดีดไปห้าห้าเลยเหรอไม่ยอมดีดลงนะราคาท็อปโป้ที่ขายที่ไทยเนี่ยยี่สิบสองบาทขายที่ญี่ปุ่นเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสามเยนหรือ
อืม
สี่สิบจุดสามสี่ บาทไอ้ทำได้
โอ้ยแพ้แล้ว
เฮ้ย
ถือว่าการปาดรอบที่แล้วเราได้ผล
เออ
ตัดคะแนน
เฮ้ยเออแต่ปาดทีเดียวก็ขึ้นมาเลยนะแต่ตอนนี้คือเสมอกันอยู่มีอยู่สองทางคือจะให้เฮียนี่ขึ้นมาสามแต้มแล้วแบบจูงมือเข้าเส้นชัยหรือมึงจะแบบว่าเชื่อเฉือนกัน
แน่นอนอยู่แล้วเป็นเพื่อนกันยังไงก็ต้องส่งกูเข้าเส้นชัยใช่ไหมเพื่อน
เออ
สรุปคะแนนตอนนี้ก็จะผมสามคะแนนออยสามคะแนนวิภูสองคะแนน
อ่าอย่างสุดท้ายอันนี้ฮาริโบของเยอรมันนะแต่ว่าเป็นแพ็กเกจฮาริโบที่มีภาษาญี่ปุ่นลองชิมกันซะหน่อย
อืม
เหมือนกัน
เคี้ยวไว
เหมือนไหม อืม
เหมือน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 
อันนี้ราคาไทยสิบเอ็ดบาท
ขอตอบครับ ยี่สิบหกจุดเก้าศูนย์ บาท
อันนี้อันนี้คิดว่าน่าจะแพงขึ้นหนึ่งเท่าตัว
ใช่ใช่เพราะยังคิดอยู่ว่ามันมีหลายชิ้นชูว่าจุ๊บมันถูกเพราะว่ามันมีชิ้นเดียว
สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่งบาท
เท่า งั้นมึงต้องสี่เท่าแล้วหรือเปล่า
สี่สี่จุดเก้าเก้า
อืมอันนี้คือแพงขึ้นสี่เท่าเลย
ก็รู้สึกว่ามันคือของที่ไม่ใช่ original ของญี่ปุ่นอ่ะคนน่าจะให้ค่าเยลลี่มากกว่า
ฮาริโบไทยสิบเอ็ดบาทแต่พอมาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยฮาริโบราคาสองร้อยสิบสามเยนหรือ ห้าสิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง บาทวิภูได้คะแนนครับเอ้ยไง
เพราะว่าเป็นเจลลี่อ่ะ
เอ้ยอันนี้ไม่มีใครหลงกลเลยนะที่มันแบบมันจะต้องแบบห่างกันนิดเดียวคือทุกคน up แพงกันขึ้นไปเรื่อยๆทุกคนตอนนี้คะแนนออยสามอ่าไทม์สามวิภูสามจับมือเข้าเส้นชัยเอ้ วันนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับก็เป็นประสบการณ์มาญี่ปุ่นเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปเอาขนมเนี่ยมาทายราคากันแบบนี้หรืออยากไปทายราคาแนวแขนงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับยังไงวันนี้บ้านกูเองก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ไปพูดเสร็จพอดีเลยว่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวญี่ปุ่นต่อแล้ว อุ้ย มาแอบดูอะไรตรงนี้ ถ้าอยากดูมากกว่านี้ก็สมัครสมาชิกซ่องสุ่มหลังบ้านดิจะได้ดูทั้งคลิปพิเศษเฉพาะสมาชิกไลฟ์สดเต็มย้อนหลังตอบคอมเมนต์ก่อนใครแถมมีเวิร์กช็อปวาดรูปของบ้านกูเองด้วยอ้าวสมัครยังสมัครเลยสมัครสมัครสมัครจะได้เปิดประตูบ้านให้อ้าวเดี๋ยวไปเจอตรงนู้นสมัครยังสมัครดิสมัครเร็ว เอ้ากูไปเปิดประตูให้แล้วเนี่ยมึงออกมาได้แล้ว